โอ้ยศรัทธาจังว่าละท่านผู้ฟัง ขอย่อมือตั้ง ขึ้นยังเกล้ากระหม่อม ขึ้นยังกะเกล้ากระหม่อม ข้าสิขอสนอนอบน้อม สิขอสนอนอบน้อม อวยให้แม่นสมพร คันเอามาต้อน คันเอามาต้อน วันวอนสิทอนเข้าใส่ พระไตรทั้งสามหน่วยแก้ว งามแล้วสู่ประการ คันสมพรท่าน สมพรท่าน มาเติมมาเสริมเข้าใส่ มาเติมมาเสริมเข้าใส่ สดใสคือจันทร์ส่องฟ้า 15 ค่ำอย่าลง ให้สมให้สมประสงค์ ให้สมให้สมประสงค์ ด้วยเจตจำนงที่น้อมถวาย ขอให้สุขใจสุขกาย ขอให้สุขใจสุขกาย เหตุอันตรายอย่ามาแผ่วพาน ขอให้สดใสในธรรม ขอให้สดใสในธรรม ให้บุญหนุนนำทั่วทุกสถาน พ้นทุกข์แสนสุขสำราญ พ้นทุกข์แสนสุขสำราญ กิเลสหมู่มารอย่ามาเข้าใกล้ พระมหาใจเขมจิตโต ภิญโญสุโขเด้อท่าน ภิญโญสุโขเด้อท่าน อาจารย์ผู้เป็นที่เพิ่ง ใสเลิงสนอจังน้ำ ใสเลิงสนอจังน้ำ ใสงามสนอจังแก้ว งามแล้วบ่หม่นหมองสันดอก วนาพระคุณนี่นา วนาพระคุณนี่นา ผมขอวันทาคันเอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ คันเอาไว้